พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก้อนโต
เธอจะลองไป
เสียงที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับคือเสียงที่ได้จากการใช้งานผ่าน Maono AU-AM สองร้อย ใช้งานในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อไมค์เข้ากับ Maono แล้วก็ Maono ต่อกับมือถือนะครับเพื่อใช้ใน
cover เพลงหรือว่าใช้งานในรูปแบบ Auto Tune หรือใช้ในการเล่น
การเล่น Clubhouse นะครับ
Clubhouse หรือใช้ในการไลฟ์สดขายของครับ
ร้านขายเสื้อผ้าไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ ผมดิวจาก Aiman Studio ในคลิปนี้นะครับผมมากับอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ไลฟ์หรือว่า Podcast ของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ Audio Interface รุ่นที่ สอง จากแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Maono นะครับ ซึ่งรุ่นแรกนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้ว ผมจะแนบลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดู เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Maono AU-AM สองร้อย นะครับจะมีความแตกต่างกันยังไง มีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ แกะกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับ User Manual นะครับ แล้วก็มีโฟมกันขีดรอยกันกระแทกนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกของเราครับผม Maono AU-AM สองร้อย นะครับ ขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็จะมีเป็นสายเชื่อมต่อนะฮะ สายเชื่อมต่อที่ให้มาก็จะเป็นสายแจ็ค สามจุดห้า แบบ ที อาร์ อาร์ เอส จำนวน สาม เส้นนะครับ เพื่อใช้ในการต่ออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการใช้งานนะครับ กล่องถัดมานะครับก็เป็นสาย ยู เอส บี แบบ Type C to Type A นะครับ แล้วก็ให้สาย Type C to Type C นะครับ เพื่อใช้แปลงสัญญาณเข้ามือถือนะครับ หมดแล้วครับของในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อของ Maono AU-AM สองร้อย กันนะครับ เรามาดูที่ปุ่มแรกก่อนนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟบนหน้าของตัว Maono AU-AM สองร้อย นะครับ มันจะปิดไฟข้างบนนี้ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ เพื่อใช้ในการชาร์จอุปกรณ์ตัวนี้ หรือว่าใช้ในการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีช่องพอร์ต output จำนวน สาม ช่องนะครับ เพื่อนำเสียงออกเข้าอุปกรณ์ที่เราใช้ไลฟ์หรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็มีช่อง output นะครับที่ใช้สลับต่อกับลำโพงหรือว่าหูฟังอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีช่อง Music Input นะครับ เพื่อใช้ในการเปิดเพลงเข้ามาผ่านมือถือหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ แล้วก็มีช่อง Headset นะครับ เป็นช่องสลับต่อกับหูฟังที่มีไมค์ในตัวอย่างเช่นหูฟัง iPhone เลย แล้วก็มีช่องไมค์จำนวน สอง ช่องนะครับ หมายความว่าตัวนี้รองรับไมค์สองตัวนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับพอร์ตการเชื่อมต่อของ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันที่อยู่บนหน้าบอร์ด Maono AU-AM สองร้อย ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อไมค์ บี เอ็ม แปดร้อย นะครับ เข้ากับ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ แล้วก็ Output เข้ากับอุปกรณ์ พี ซี นะครับ เพื่อใช้ในการบันทึกเสียง เพื่อให้เพื่อนๆได้ยินเสียงที่ผมกำลังใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ทีละปุ่ม แล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่ dimmer ตัวแรกนะครับ dimmer ที่เขียนว่าไมค์นะครับ ตัวนี้จะเป็น dimmer ที่ใช้ในการปรับระดับความดังของเสียงไมค์ของเรา เวลาเราปรับเบา มันก็จะเบา เวลาเราปรับดังมันก็จะดัง ซึ่งเวลาเราปรับนะครับเรามันก็จะมีเกณฑ์แสดงว่าเราปรับอยู่ที่ความดังระดับเท่าไหร่ ในที่นี้ผมขอปรับไว้ที่ประมาณสามขีดนะครับ มันจะไม่ดังเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ แล้วก็ dimmer ถัดมานะครับ dimmer ที่เขียนว่า low mid high นะครับ dimmer พวกนี้ก็คือ equalizer นะครับ หรือว่า อี คิว จะใช้ลักษณะปรับแต่งเสียงของเรา เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ย่านเสียงต่ำไปจนถึงย่านเสียงกลางแล้วก็ย่านเสียงสูงนะครับ Equalizer หรือว่า อี คิว นะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานร้องเพลงหรือว่าปรับแต่งเสียงของเรา สมมุติว่าเสียงของเรามันทุ้มแบบนี้ เหมือนเราอยู่ในโอ่งหรือว่าเสียงมันแบบมันมีเสียงอะไรมาอั้นนะครับ เราก็สามารถเพิ่มย่าน high ย่านสูงนะครับเพื่อให้เสียงของเราใสขึ้น หรือว่าเราลดย่านเสียงต่ำลง เสียงมันก็จะเคลียร์ๆนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราปรับนะครับมันก็จะมี gain แสดงชัดเจนเลยว่าเราปรับไปที่ระดับเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ dimmer ถัดมานะครับที่เขียนว่า Rec หรือว่า Record นะครับ dimmer ตัวนี้จะใช้ในการปรับเสียงทั้งหมดที่จะออกเข้าไปยังคอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนที่เราใช้ไลฟ์นะครับว่าเสียงเราจะต้องการออกไปดังขนาดไหน เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยครับ แล้วก็ dimmer ถัดมานะครับ dimmer อันใหญ่นะครับที่เขียนว่า Music dimmer ตัวนี้จะใช้ในการปรับความดังของเสียงเพลงที่เราเปิดเข้ามา ซึ่งวิธีการนำเพลงเข้ามานะครับก็จะมีทั้งหมด สอง แบบนะครับก็คือแบบเสียบสายแจ็ค สามจุดห้า ที อาร์ อาร์ เอส ที่แถมมาให้นะครับแล้วก็เสียบเข้าช่อง Music หรือว่าจะเชื่อมต่อแบบไร้สายใช่ครับ Maono AU-AM สองร้อย มีบลูทูธในตัวนะครับซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ iPhone เครื่องนี้ในการเชื่อมต่อนะครับเราก็เปิด iPhone ขึ้นมาแล้วเราก็เปิดบลูทูธอ่าแล้วเราก็หาสัญญาณที่เขียนว่า Maono AU-AM สองร้อย อ่าผมได้เชื่อมเวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับเราก็จะได้ยินเสียงคำว่า
Bluetooth connected.
Bluetooth connected นะครับก็คือได้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะเปิดเพลงนะครับอ่าผมได้เตรียมไว้ละ อ่าเวลาเราเปิดเพลงมันก็จะค่อนข้างดังเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้อ่าต้องการเพลงดังๆ ต้องการเพลงเบาๆเราก็เปิดได้อ่าประมาณนี้ครับผม เวลาเราปรับก็จะมี gain ไมค์แสดงครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเพลงก่อนนะครับ ส่วนถัดมานะครับที่เขียนว่า Electron นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ไฟฟ้าหรือว่าโหมดเสียง robot นะครับ ตัวนี้คือโหมด Auto-Tune ครับ ตัวนี้จะใช้ในการร้องเพลง Trap ร้องเพลงแนวฮิปฮอปได้ดีเลยนะครับ มีตั้งแต่ คีย์ A คีย์ B flat B minor C minor D flat ไปจนถึง E flat เลยนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้เกือบจะทุกคีย์แล้ว แต่ทั้งหมดมันเป็นคีย์ major ซึ่งถ้าต้องการใช้ใน minor scale นะครับ ต้องไปศึกษาดูอีกทีนะครับว่าตัวไหนสามารถเทียบเป็น minor scale ได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดอ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ในคีย์ A นะครับ เวลาร้องเพลง trap ก็จะเหมาะกับตัวนี้นะครับแรปๆหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะครับ เดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่อง วิธีปิดนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ เสียงมันก็จะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Mixer หรือว่า Fader นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีให้ใช้งานทั้งหมด สอง แบบนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ Echo หรือว่า Reverb นั่นเอง ซึ่งถ้าเราปรับเยอะอารมณ์มันก็จะอยู่เหมือนในห้องหรือว่าใน hall แต่ถ้าเราปรับเยอะๆมากๆ สวัสดีครับพี่น้อง ที่นี่ไทยแลนด์ เหมือนอยู่ในหุบเขาเป๊ะ ปรับ อี คิว ได้ด้วย อ่า เราสามารถปรับ อี คิว ได้ ทำให้เสียงของเราไม่ดูแปลกจนเกินไป หรือว่าไม่แตกจนเกินไปนะครับ Echo นะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานลักษณะร้องเพลง หรือว่า cover เพลงครับผม ก็จะเหมาะมากๆ ก็จะได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะก้องทำให้เราร้องเพลงง่ายขึ้น เหนื่อยน้อยลงครับผม ส่วน fader ต่อมานะครับก็คือ Monitor ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับความดังของเสียงมอนิเตอร์ที่เราได้ยินนะครับ ว่าเราต้องการฟังดังขนาดไหน ซึ่งในที่นี้ผมปรับไว้ประมาณกลางๆ เวลาเราปรับมันก็จะมีไฟแสดงว่าเราปรับไว้ที่ขีดเท่าไหร่ อ่า จริงๆมันก็มีขีดตรงนี้อยู่ ซึ่งในที่นี้ผมปรับไว้กลางๆ เพื่อให้เสียงที่ผมได้ยินอ่ะไม่ดังจนเกินไป ถ้าดังเกินไปเราอาจจะฟัง เสียงมอนิเตอร์เราเพี้ยนได้ครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของปุ่มถัดมานะครับเดี๋ยวผมขอกระโดดมาที่ปุ่มเอฟเฟกก่อนปุ่มเอฟเฟกนะครับก็เป็นเหมือนปุ่ม preset เสียงของเราว่าเราต้องการใช้งานลักษณะแบบไหน ซึ่งมีให้เลือกใช้งานทั้งหมดประมาณ สี่ แบบครับผม ซึ่งสีแดงก็จะเป็นโหมดเสียงแบบ Pro เสียงก็จะแบบใสๆแสบๆหน่อย ซึ่งเราสามารถปรับ อี คิว ได้นะครับ แต่ถ้าเรากดหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบ Podcast ซึ่งเสียงจะค่อนข้างนุ่มๆหน่อย ซึ่งถ้ามันยังไม่นุ่มนะครับ เราสามารถปรับ อี คิว ตรงนี้ต่อได้ว่าเราต้องการนุ่มขนาดไหน อันนี้คือเสียง เอ็ม ซี เสียง เอ็ม ซี ก็จะมีความแหลมๆกลางๆหน่อย เสียงมันก็จะแบบใสๆหน่อย อารมณ์เหมือนพิธีกรบนเวทีหรือว่าพิธีกรขายตามมอเตอร์โชว์ เสียงมันก็จะประมาณนี้ ไม่แสบหูเกินจนไปทำให้น่าฟังครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น original ก็คือมีให้เลือกใช้งานทั้งหมด สี่ แบบนะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม original ก็จะไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ เราก็สามารถปรับด้วย อี คิว ได้เหมือนกันครับผม ส่วนถัดมานะครับก็คือปุ่ม pitch
ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการดัดเสียง เหมือนตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นโหมดของเสียงผู้หญิง ซึ่งค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะไปในรูปแบบเสียงถัดไปต่อนะครับ
เสียงนี้ก็จะเป็นเสียงผู้ชายหรือว่าแบบเสียงฮักนะครับอ่าเสียงแบบทุ้มๆชายร่างใหญ่ๆ
อันนี้ก็เป็นเสียงเด็กหรือว่า chipmunk หรือว่าเป็นแบบ The Mask Singer อะไรประมาณนี้ครับผม อ่า เสียงก็จะแบบความเล็กๆแหลมๆประมาณนี้ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบหุ่นยนต์ robot Transformer อะไรประมาณนี้ครับผม เสียงก็จะแบบแตกๆ ใหญ่ๆ มีความแบบไซเบอร์หน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ
อ่าก็จะวนกลับมาที่เสียงผู้หญิงนะครับ ซึ่งวิธีปิดนะครับก็คือกดปุ่มเอฟเฟกต์หนึ่งครั้ง
ก็จะกลับมาสู่เสียงแบบปกตินะครับผม ปุ่มถัดมานะครับ ปุ่ม denoise นะครับ ปุ่มตัวนี้จะใช้ในการตัดเสียงรอบข้างลงนะครับ เพื่อให้เสียงของเราชัดขึ้น หรือว่าตัดเสียงไม่พึงประสงค์ออกไป อย่างเช่นเสียงแอร์ เสียงฮัมอะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เปิดตลอดของการใช้งานไมค์คู่กับ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ จะได้ยินเลยนะครับว่ามีเสียงแอร์ เสียงแบบ อ่ะ ถ้าผมขูดโต๊ะก็คือได้ยิน แต่ถ้าผมเปิดขูดโต๊ะคือไม่ได้ยินเลย ใช่ คือไม่ได้ยินเลย อ่า เดี๋ยวเราไปที่ปุ่มถัดไปกันเลยนะครับ ปุ่มถัดไปคือ Music Only ปุ่มนี้นะครับ ถ้าใครชอบในการ cover เพลงหรือว่าร้องคาราโอเกะนะครับ น่าจะชื่นชอบนะครับ สมมุติว่าเราเชื่อมต่อบลูทูธอะไรเรียบร้อยแล้ว และเราได้เปิดเพลง ซึ่งถ้าเราเปิดเพลงเข้ามานะครับ เราก็จะได้ยินเสียงเพลงที่มีเสียงร้องใช่ไหมครับ อ่า ทำให้เวลาเราจะ cover เพลงก็จะอาจจะยุ่งยากหน่อย ต้องไปทำในโปรแกรมอะไรยุ่งยากใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนะครับทำได้ง่ายมาก เพียงแค่เรากดแค่ปุ่ม Music Only แล้วมันจะตัดเสียงร้องออกไปหมดเลยครับ เหลือแค่เสียงดนตรี ทำให้เราสามารถใช้ในการ cover เพลงหรือว่าร้องคาราโอเกะได้ อ่า ประมาณนี้ครับผม เอาไปร้องเพลงต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ก็คือปุ่ม Side Chain หรือว่าปุ่มลด bump ของเรานะครับ ทำไมผมถึงเรียกว่าลด bump เวลาที่เราพูดเสียงเพลงก็จะเบาลงนะครับ แต่เวลาที่เราเงียบเสียงเพลงก็จะดังขึ้น อารมณ์เหมือนดีเจลด bump จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแบบแดนซ์ๆเลยนะ เวลาผมพูดเสียงเพลงก็จะเบาลง เวลาผมเงียบ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคน อ่าประมาณนี้ครับผมโหมด sidechain นะครับทำให้เสียงของเราฟังชัดมากยิ่งขึ้นเวลาใช้งานลักษณะนี้ครับผมหรือว่าทำให้ไลฟ์ของเราไม่น่าเบื่อครับผมแล้วก็ปุ่มสุดท้ายที่เป็นปุ่มของเอฟเฟกต์นะครับปุ่ม loop back นะครับปุ่มตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มที่ใช้ในการกันเสียงสะท้อนครับอ่าสะท้อนยังไง สมมติว่าเพื่อนๆใช้ลักษณะต่อเข้าลำโพงแล้วมีไมค์เวลาเราเปิดเพลงหรือว่ากดปุ่มเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับเสียงมันก็จะออกจากลำโพงแล้วเสร็จทีนี้พอเราพอมันออกจากลำโพงเสร็จมันอาจจะย้อนเข้าไมค์แล้วพอมันเข้าไมค์มันก็จะย้อนเข้าลำโพงวนอยู่อย่างนี้ครับทำให้เกิดอาการไมค์หอนว่าลำโพงหอนนะครับซึ่งปุ่มตัวนี้นะครับก็จะตัดปัญหาตัวนั้นได้ เพราะว่ามันจะกันเสียงหรือว่าตัดเสียงพวกนั้นออกไปครับผมประมาณนี้ครับผมส่วนสี่ปุ่มที่มีไฟอยู่ตรงนี้นะครับก็คือปุ่มเอฟเฟกต์ครับผมในปุ่มทั้งหมดนี้นะครับจะมีเสียงเอฟเฟกต์สำเร็จรูปมาให้มีตั้งแต่เสียงเปิดเสียง Opening อ่าเป็นเพลงที่เขาเตรียมมาให้นะครับ อ่ามีเสียงตบมือ เสียงยิงปืนนะครับ อ่าเป็นเสียงหัวเราะเสียงนี้ผมได้ยินบ่อยใน Youtuber อันนี้เป็นเสียงแบบ อันนี้มันเป็นเหมือนเสียงโห่ไล่อะไรประมาณนี้เวลาที่เราเล่นมุกแล้วมันแย่ก็อาจจะมีเสียงนี้เข้ามาได้ อันนี้ก็เป็นเสียงอีกาครับผมเวลาที่เราเล่นมุกแล้วมันมุกแป๊กจริงๆก็จะแห้งๆเลยแบบ ส่วนปุ่มถัดมาครับปุ่ม slapping โอ้จะเป็นปุ่มแบบตบไปสักอย่างอะแล้วร้องแบบอ้าวแบบนี้ แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับ ปุ่ม cheering จะเป็นปุ่มเหมือนแบบรายการเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนปุ่มข้างล่างนะครับ จะเป็นปุ่มที่เราสามารถ add เสียงเรากลายเป็นเสียงเอฟเฟกต์ได้ ซึ่งวิธีการ add ก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เรากดปุ่มค้างไว้แล้วเราก็มันจะมีไฟกระพริบขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็พูด พูดเสร็จแล้วเราก็ปล่อย มันก็จะได้แบบนี้ ให้เรากดค้างให้เรากดค้าง ให้เรากดค้างได้ยินไหมเป็นเสียงผมเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมจะ add อีกปุ่มหนึ่งถ้าเรากดค้าง ถ้าเราต้องการที่จะลบให้เรากดค้างไว้ แล้วมันจะมีไฟขึ้นมา แล้วก็ดับ อ่านั่นคือเป็นการลบเสียงนะครับ ถ้าเราจะ add อีกรอบนึงให้เรากดค้าง ตูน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 อ่าเราก็จะได้เสียงของเราเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งสามารถ add ได้ทั้งหมด สี่ ปุ่มเลยนะครับผม แล้วก็ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชันทั้งหมดของ Maono AU-AM สองร้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้งาน Maono AU-AM สองร้อย ในรูปแบบต่างๆกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก้อนโตหนุนน้องของน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่เอาค่าคอนโด อยู่กับพี่นั้นมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
เธอจะลองไปคิดสักนิดได้ไหม ถ้าหากคนคนนี้รักเธอจริงๆ ยิ่งกว่ารักตัวเอง
ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมต่อไมค์เข้ากับ Maono แล้วก็ Maono ต่อกับมือถือนะครับ เพื่อใช้ในการเล่น Clubhouse นะครับ เดี๋ยวผมจะจะลองกดเอฟเฟกต์แล้วก็ลองเล่นรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อดูว่าเสียงที่ได้จากการเล่น Clubhouse เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเอฟเฟกต์ Sharing นะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับอ่าถ้าเกิดเราในเสียงน่าเบื่อไป เราก็จะปรับเป็น pitch
สวัสดีครับผมดิวจาก Aiman shop เสียงมันเล็กมากเลยนะครับตอนนี้
นี่คือเสียงที่ได้จากการเล่น Clubhouse ครับ
อืมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับพลังของผมนะครับ ร้านขายเสื้อผ้าไปด้วยเต้นไปด้วยนะครับทุกคน เราไปดูเสื้อตัวที่หนึ่งกันเลยครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเสื้อสูทราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งมาจากประเทศอเมริกา เดี๋ยวถ้าใครไม่สั่ง หรือว่าถ้าใครไม่ซื้อมันจะมีเสียงนี้ตามมาหาคุณครับ อ้าว
ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมขอตั้งฉายาตัวนี้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เพราะว่าความสามารถของมันนี่แน่นมากๆ และขนาดที่ได้นี่ค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็พกพาสะดวกนะครับ และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกเม้นต์เลย และถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทดลองเล่น Maono AU-AM สองร้อย ตัวนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Shop ครับ เปิดทุกวันครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการทำคลิปได้ที่ช่อง Aiman Studio นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ